เซียนหวยไม่พลาด แห่ซูมทะเบียนรถบิ๊กตู่ นั่งลงพื้นที่ระยอง ตีเลขเด็ดงวดนี้ เซียนหวยไม่พลาด แห่ซูมทะเบียนรถบิ๊กตู่ นั่งลงพื้นที่ระยอง ตีเลขเด็ดงวดนี้ หมายเลขทะเบียนกไก่ชชิงเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าระยอง ชาวบ้านและข้าราชการจับจ้องจากกรณีทหารอียิปต์ติดโควิด สิบเก้า แต่ยังคงออกมาใช้ชีวิตปกติที่จังหวัดระยอง โดยไม่ต้องกักตัว จนเกิดกระแสไม่พอใจรัฐบาลและสบคอย่างหนัก ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นสำหรับความคืบหน้าเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการสาธารณสุข พลเอกณัฐพล นาควานิช รองผบทบ อธิบดีกรมควบคุมโรค นำคณะลงพื้นที่จังหวัดระยอง เพื่อพบปะและให้กำลังใจประชาชนชาวระยองโดยพลเอกประยุทธ์เดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์มายังจังหวัดระยอง เพื่อมามอบนโยบายและเดินทางไปยังโรงแรมดีวารี ห้างแหลมทอง และพบประชาชนที่ตลาดสดสตาร์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการเดินทางมาจังหวัดระยองครั้งนี้ของพลเอกประยุทธ์ เป็นที่จับจ้องของชาวบ้านและข้าราชการ โดยเฉพาะรถตู้ที่พลเอกประยุทธ์ใช้นั่งโดยสารบรรดาเซียนหวยต่างตระเตรียมจดจำเลขไปลุ้นโชค ซื้อหวยงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้โดยรถตู้สีขาวที่พลเอกประยุทธ์นั่งมาในการลงพื้นที่จังหวัดระยอง คือหมายเลขทะเบียนกไก่ชชิงเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าระยอง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ